ZNOOZE ฮะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ วันนี้ก็อยู่กันใน Discord กับ Anime Vanguard กันอีกเช่นเคยครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ จะมาดูอัปเดตใหม่หรือ Sneak Peek ใหม่นั่นเองนะ ใครที่สงสัยนะครับว่า เฮ้ย พี่ทำไมพี่ถึงมาทำ Anime Vanguard นะ พอดีว่าเห็นพี่เนี่ยไม่ได้เล่นเลย ก็จะบอกไว้ก่อนนะครับว่าช่วงนี้ประมาณอาอาทิตย์กว่าแล้วเนี่ย ผมก็กลับมาเล่น Anime Vanguard แบบจริงจังเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวจะมีคลิปอัปเดตอีกทีแล้วกันว่าเออเส้นทางของการเล่นเนี่ยจะเป็นอะไรยังไงตั้งแต่กลับมาเล่นในปี สองพันยี่สิบห้า นี้เนาะก็ตั้งแต่ขึ้น สองพันยี่สิบห้า มาเนี่ยก็ผิดหวังกับเกมที่เล่นอยู่อย่าง Anime Reborn แล้วก็เอ่อ Anime Vanguard เนี่ยมันมีอะไรเข้ามาผมก็เลยลองแวะไปเล่นสำหรับใครที่ตั้งคำถามนะครับว่าเออแล้ว Anime Adventure ล่ะ ก็ยังไม่ได้มีโอกาสไปกลับไปเล่นนะครับ แต่ว่ายังคงจะปล่อยตัวละครหรือแจกตัวละครอยู่เหมือนเดิมนะ โอเค วันนี้นะครับมาดู Sneak Peek ใหม่ซึ่งเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆนะครับสำหรับ map ที่มี Egoist อย่างนี้อย่าง Anime Vanguard นะ ก็มาดูกันเลยครับ Sneak Peek ตัวแรกเนี่ย น่าจะเป็นอ่า This is gonna be special I can feel it นี่มันต้องเป็นอะไรที่พิเศษแน่ๆ ฉันรู้สึกได้ โอ้ my god คือลายเส้นอย่างนี้มีอย่างเดียวแน่นอนครับสำหรับ Dragon Ball นะ ซึ่งไม่ผิดหวังครับสำหรับ map ที่มี Egoist อย่างนี้ map ที่อินดี้ไม่สนใจใครอย่างนี้นะครับ ก็เรียกได้ว่าทำออกมาน่าสนใจมากๆสำหรับโกจิต้า จี ที ครับ โอ้โห มาเป็น จี ที นะ รอบนี้คือ Dragon Ball ซุปเปอร์ซูเปอร์ no ฉันไม่สนใจ ฉันเอา จี ที เข้ามา โอ้โห เรียกได้ว่าหลังจากเฟดก็เข้ามาเป็นหัวหอกอย่าง Dragon Ball กันเลยทีเดียว อันนี้สำหรับแฟน Dragon Ball ก็ขนลุกขนพองไป แล้วส่วนตัวผมก็แฟน Dragon Ball เหมือนกัน ก็โกจิต้านะ เท่น่าดู แต่ส่วนตัวผมจะชอบพวกโกจิต้าที่มันสู้กับจาเนมบ้าใน The Movie มากกว่านะ หรือโกจิต้าที่มันเป็นภาคล่าสุดของซูเปอร์อันนั้นผมก็ชอบผมสีฟ้านะครับ แต่ส่วนใหญ่จะชอบผมแบบไซย่าผมสีเหลืองมากกว่า อันนี้ก็คือโมเดล สวยอยู่นะครับ สวยอยู่นะ ดูดิ เออ ก็มีคนรอเล่นเยอะมากๆนะครับ แล้วก็ล็อบบี้ใหม่มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ล็อบบี้ใหม่นะ ล็อบบี้ใหม่ที่มันมีความกว้างความใหญ่ขึ้น ระบบกิลในอนาคตมาแน่นอนครับ มันไม่ได้ล็อบบี้ใหม่แบบคือโซนตรงนี้เขาทำให้กว้างขึ้น แล้วก็เอ่อมันมีสองชั้น เรียกได้ว่าใหญ่มากๆ <laughs> ใหญ่มากๆสำหรับล็อบบี้ตัวนี้ ถ้าใครเล่นเนี่ยจะรู้เลยนะว่าเรือของกิลกาเมสเนี่ยมันไม่สามารถที่จะเดินในล็อบบี้ได้ แต่เดี๋ยวจะมีการปรับล็อบบี้แบบครั้งยิ่งใหญ่อีกรอบหนึ่ง พอมีล็อบบี้ครั้งยิ่งใหญ่อีกรอบหนึ่งเนี่ย พวกสัตว์ขี่อะไรน่าจะได้ใช้งานจริงๆจังๆและ แล้วก็อันนี้น่าสนใจมากๆครับสำหรับมาดาระนะ มาดาระจะมาด้วยเหรอ แล้วก็ระบบอะไรไม่รู้ข้างหลังเหมือนกันที่เป็นรูปกลมมาอีกแล้ว ผมเรียกผมเรียกได้ว่า Anime Vanguard เนี่ยมันมีความ Egoist อยู่ระดับหนึ่งเป็น map ที่แบบพยายามจะไม่ให้เหมือนใคร พยายามจะทำระบบใหม่ ไม่ว่าจะเป็น unit อะไรที่มันไม่มีตัวบินหรือว่า เอ่อความยากของการเล่นอะไรเงี้ยหลายๆอย่างก็คือพยายามทำให้ฉีกจาก map อื่นๆไป แล้วก็ดูดูระบบข้างหลังนี่เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นระบบที่มันเคยมีอยู่หรือเปล่า แต่ผมเดาว่าอาจจะไม่มีนะ โอเคประมาณนี้เลยครับ แล้วก็ตัวละครอย่างมาดาระถ้าใครชอบก็อาจจะมาเหมือนกัน จริงๆมันมีโอบิโตะไปแล้ว ถ้ามาดาระจะมาอีกตัวเนี่ยก็คงจะไม่แปลกสักเท่าไหร่นะครับ โอเค อันนี้เป็นอะไรที่น่าสนใจมาก ๆ คุณ Pretty Princess เขาบอกว่า can you guys make out what the unit are skin are เขาบอกว่าลองเดาดูซิว่าจะมี unit อะไรบ้างหรือ skin อะไรมาบ้าง ซึ่งผมแคปมาเป็นที่เรียบร้อยหนึ่งอย่างเนี่ย เรารู้แน่นอนครับสำหรับโกจิต้าเนาะ อันนี้นะชัดเจนด้านขวานี่น่าจะเป็นแลกหน้าแน่นอนนะครับแลกหน้าแลกหน้าจากแลกหน้าคิมสันนะครับ อันนี้ผมไม่มั่นใจเหมือนกัน พวกตัวละครติดไฟเนี่ย เออ แล้วก็จะมีพวก skin ต่างๆด้วย อันนี้ทัตสึมากิหรือเปล่าทุกคน ทัตสึมากิหรือเปล่า หลายตัวแปลกๆอันนี้บาดักนะครับ เออ บาดักมาด้วยเดสเก้ปกติไม่ค่อยเห็นนะ กับการที่เอาบาดักนะครับ หรือว่าพ่อโกคูเนี่ยเข้ามา กีนิว กีนิวจะมาด้วยหรือเปล่า อันนี้ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน ยำจ๋าเหรอ เออ อันนี้ตัวอะไรครับ S d เหรอ ใช่หรือเปล่า S D หรือ หรือ Aqua Aqua ที่มันเป็นการ์ตูน อ่า ผมจำไม่ได้ ผมจำชื่อเรื่องไม่ได้ละโอ้ยอันนี้ผมไม่รู้ว่ะ เอมิเลียเหรอ เฮ้ย หลายอย่างมากทุกคน ตัวละครมันมาจัดเต็มมากๆ เดอิดาระเหรอครับ อันนี้ นี่ตัวอะไรที่ผมเหลืองๆนี่ทุกคน ด้านขวานี่ผมไม่รู้เลยครับ สีส้มนึกไม่ออกเลย อันนี้หรือซิสคาซิส อันนี้ชาโดวะ ม่วงๆอย่างนี้ผมนึกออกอย่างเดียวคือชาโดแต่ว่าเขาไม่น่าจะเอาตัวละครที่มันเป็นยอดนิยมมานะสำหรับ map ที่มันพยายามจะแตกต่าง อันนี้ skin นะครับ อันนี้ด้านซ้ายจะเป็น skin เลยทรงจินวูนะ น่าจะเป็น skin ฤดูหนาวนะครับ อันนี้ไม่รู้ตัวอะไรแต่คล้ายๆกับตัว ฮิโซกะ แต่มันเป็น skin น่ะเขาจะเอาฮิโซกะมาจริงเหรอ อันนี้จะเป็นแซนต้านะครับ ไม่รู้ว่ามาจากตัวอะไร อันนี้เป็นชุดนะครับ เฮ้ยดราก้อนบอลมาหลายตัวนะ อันนี้จะเป็นชุดจาก The Movie Super Broly อ่ะไม่ใช่ Super เออ นั่นน่ะ Super ที่มันสู้กับโบลี่ร่างใหม่อะครับ อันนี้ อันนี้น้องกวาง น้องกวางนี่ชัดเจนแล้วไอไอที่มันเป็นกระแสอยู่อะผมไม่ได้ดูเรื่องนั้นนะครับ เอ่อ อันนี้ไม่รู้ อันนี้ซูคุนะรู้เลยแต่มันไม่รู้เป็น skin อะไรเหมือนกัน อันนี้ไม่รู้จริงๆครับ unit ใหม่น่าจะ อันนี้ผมว่าผมว้าวและ patch ต่อไปเนี่ยแล็กหน้าผมไม่ได้จาก Anime Reborn ผมมาได้จาก Anime Vanguard อันนี้คือสุดยอดและโกจิต้าแล็กหน้า แล้วก็อะไรไม่รู้เนี่ยถือไม้กวาดเนี่ยทุกคน ตัวอะไรอ่ะ อันนี้เดาสิ ตัวส้มๆเนี่ย ถือไม้กวาด อันนี้ทัตสึมากิ เออผมว่าน่าจะทัตสึมากิปะแล้วมันเกี่ยวอะไรกันเนี่ย มันมั่วไปหมดแล้ว เออ บา บาดัก แล้วก็กีนิว กีนิวมาแน่ กีนิวเซนไต อันนี้เนี่ย หรือมันเป็นภาคโกคู ร่างเจ้าพิภพที่สู้กับกีนิว อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน โอเค พวกตัวผู้หญิงนี่ผมดูไม่ออกเลยอะผมไม่ใช่ประเภทซิม เฮ้ย หรือเรม เรมหรือเปล่า นี่ อันนี้คือ นี่ไหลทุกคน ไหลเปิด แล้วก็ชุด maid เรมแน่ๆ แล้วก็นี่เอมิเลีย อันนี้เรม อันนี้เอมิเลีย โอ้ my god ว้าว ทุกคน รีซีโร่จะมาเหรอ เออ รีซีโร่จะมาเหรอ สำหรับ map อินดี้อย่างนี้ แน่นอนว่ารีซีโร่อาจจะมานะครับสำหรับแฟนคลับน้องเรมนะ เออกองอวยเอมิเลียอาจจะใช่ก็ได้นะครับผม โอเคครับ ก็ประมาณนี้ละกันสำหรับการอัปเดต Anime Vanguard ในอนาคตนะครับ น่าสนใจมากๆนะครับ แต่อย่างหนึ่งคือแลกหน้าเข้ามาผมก็ ชื่นใจแหละ แล้วก็โกจิต้าเข้ามานะ แล้วก็สำหรับน้องๆ member ที่เคยคุยกันกับผมนะครับ กีนิวมา เออสำหรับคนบางคนบอกอยากให้กีนิวเข้ามาจังเลย เป็นตัวละครในดราก้อนบอลที่ไม่ค่อยได้รับความสนใจในโลก ทรี ดี แล้วเท่าไหร่ วันนี้อาจจะมาแล้วนะครับผม ประมาณนี้เลยครับสำหรับการอัปเดต Anime Vanguard นะครับ ถ้าใครชอบคลิปอย่างนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนละ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับผม บ๊ายบาย